ยืนเป็นอันนี้นะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวถอดให้เจ้ากับ
เออ
เรายืนเป็นอย่างนี้นะ
ผล ค่ะค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถอดยัง
งามแท้อันนี้
เอากี่อันนี่
เอาห้าสิบ
ห้าสิบ
อ่าเรียงมา
เอา
อ้าว
อยากลองก่อนอยู่บ่ครับ หรือว่าวางบนรถเลยบ่
ห้าสิบ
วางเลยก็ได้ค่ะพี่เส
ห้าสิบก้อน
วางเลยก็ได้
เอานับหนึ่งเด้อเหรอ
นอกนอกไปทายืน
นับเด้อนับเด้อ
อืม
สอง
ป๊าด เห็ด เห็ดกำลังออก อุยุอิงิ
สาม
เดี๋ยวเอาตัวน้อยๆนี่
โอ้ยอยากให้มาเบิ่งมืออันมันออกที
เห็ดกำลังออกอุยุอิงิ
ตอนมาออกหลายๆ
แรก
โรงเรียนปลิวบ่ครับ
เต็มหมดเลยค่ะ
อุ้ยพออยากฟ้อน
ครับ
ได้มือละสามสิบโล
ความรู้สึกเป็นจั่งใดแม่ ความรู้สึกเป็นจั่งใดแหน่ครับ
ดีใจอยู่พอคะ
ดีใจมาก
แบบใดมากมาก
หนูก็ได้เบิ่งลูกหนูก็ดีใจ
แบบ
นับเด้อค่ะเด้อนับเด้อ
มากแบบใด แบบบ่กล้าอยากเก็บเลย อยากเอาไว้จั่งซี้
โอ้ ยถ้าเก็บ
ไม่เก็บไม่ได้ค่ะ ไม่เก็บไม่ได
ถ้าเอาไว้ได้นี่ไม่อยากเก็บเลยค่ะ
้ เอาเอาตุ่มๆนี่ค่ะแม่พอดี
สวยงามมากๆ สวยงามมาก
เอาเอาเทื่อละสองก็ได้เนาะ
ตาสะออนเนาะ
ได้บ่ เท่าไหร่นะแม่ เอาแม่เป็นคนนับ
ๆค่ะ
หนูเลือกสร้อย
เท่าไหร่แล้วคะ
เอามาเลย เอามาเลย เดี๋ยวทางนี้นะ
โบขี้โกงหรอกนะ
พอดีพรุ่งนี้มีงานจัดนิทรรศการนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ทางอาจารย์สายฝนก็เลยมาเอา
จ้ะ
ก้อนเห็ดนางฟ้าครับ เอานางฟ้าเราไปโชว์ครับ
นางรมเทาค่ะอันนี้
โอ้ นางลม
ค่ะเป็นนางลมเทา
นี่นางลมนะครับ
เดี๋ยวอันอันเล็ก
เอานางลม เอานางนางของเรานะครับ เนี่ยกำลังเป็นนางพอดีนะครับ
อันนี้กำลังเป็นนางสาวอยู่
อืมกำลังเป็นนางสาวอยู่ครับ
สิบแปดแม่เอาไปอำเภออีกห้าสิบ
ใหม่สดครับ ใหม่สดจากฟาร์มครับ ส่งตรงไปกาฬสินธุ์พรุ่งนี้ ห้าสิบก้อนแม่นบ่
จ้า
แม่ตุ้มขายก้อนจักบาทนี่
ค่ะ
สิบบาท
บ่ได้กำไร
ก็แล้วแต่แล้วแต่หัวหน้าเพิ่นสิซื้อ
บ่ โอ้ยเนาะ
โอ้ยเฮาทำ
โมบอกเด้อว่า
เอ็ม โอ ยู กัน
ไอ้มันออกดอกนี่มันใช้เวลาบ่มเดือนหนึ่งแล้วเปิดดอกมาแล้วนี่มันต้อง มันบ่แม่นสิบบาทได้สิบบาทน่ะมันบ่ทันได้เกิดดอกว่าจั่งซี้
ค่ะ
ที่ที่จริงต้องก้อนละสาว
เออน่ะแม่น
ถูกต้องเลยค่ะ
นะ
เล่นอย่างไรเนาะสิสิเปลี่ยนใจบ่เนาะ
เออ เออ
สิเปลี่ยนใจบ่เนาะ
เปลี่ยนใจ เออค่าอาร์ตก้อน
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่าดูแลอีกเนาะ
ให้ได้ให้ได้ไม่เป็นไรให้ได้
จ้า เอาเดี๋ยวนี้เนาะเจอกันครึ่งทางเนาะสิบห้าซะเนาะจ้าเนาะเนาะสิบห้าวะถือกัน
ค่ะ
ถ้าสิบบาทเอาตัวที่ยังตัวที่ยังไม่ออก
สิบห้าสิบห้าค่ะ ค่ะ สิบห้าเอาสะแถมห้าบาทค่าดอกมัน สิบบาทคือก้อนยังไม่ออกค่ะ
เออ เนาะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเรารักษาจนว่าก้อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรารักษาจนว่าก้อนออกดอก รักษาบ่ให้คนไปทิ้งในโอ่งแดงยังรักษาจนว่ามุงอันนั้น
ประตูไว้
<laughs>
แต่ตอนนี้เพิ่นล้างล้างห้องน้ำอยู่